โอเคสวัสดีผู้ผู้ชมทุกคนด้วยนะคะยังพบกับเกม Monster Super League นะคะ โอเค วันนี้ทางเกมได้มีการเพิ่มกิจกรรมเข้ามาใหม่นะคะ นั่นก็คือดันเจี้ยนลับนะ เป็นตัววูฟมืด อันนี้นะ ใช่ไหม น่าจะใช่ <laughs> มีความยากมากด้วยนะคะ กิจกรรมนี้เริ่มแต่วันที่ สิบสาม กันยา เวลา หกโมงนะคะ หกโมงเย็นนะ จนถึงวันที่ สิบแปด กันยา เวลา สี่ทุ่มนะคะ ตามนี้นะ โอเค อ่ะต่อมาเขาได้มีการ Burning Time พิเศษด้วย จะมีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยดีกว่านะคะ ในวันที่ สิบสาม ในวันที่ สิบสาม เวลา สี่ทุ่มนะคะ จนถึงวันที่ สิบสี่ กันยาเวลา สี่ทุ่ม เขาจะเพิ่มโอกาสในการจับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันต่อมา ในวันที่ สิบสี่ กันยาเวลา สี่ทุ่ม จนถึงวันที่ สิบห้า กันยาเวลา สี่ทุ่มนะคะ ลดราคาในการอัปเกรดอัญมณี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันต่อมา วันที่ สิบห้า กันยา สี่ เวลา สี่ทุ่ม จนถึงวันที่ สิบหก กันยาเวลา สี่ทุ่มนะคะ เขาจะลดค่าใช้จ่ายในการเติมแอตโตชิปชิ้นละ ห้าร้อย ทองเหลือแค่ สามร้อย ทองนะคะ อันสุดท้ายค่ะ วันที่ สิบแปด กันยาเวลา สี่ทุ่ม จนถึงวันที่ สิบเก้า กันยาเวลา สี่ทุ่มนะคะ เขาจะลดราคาในการอัปเกรดอัญมณี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม เขาหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกัน <laughs> ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าใครชื่นชอบกิจกรรมนี้ก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะ เดี๋ยวสงสัยต้องพัฒนาตัวก่อน แล้วค่อยมาตี <laughs> ตัวของตัวของมิโซยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะคะ ไม่รู้ว่าจะตีตัวนี้ได้หรือเปล่า เห็นเขาบอกว่ามันยากมากนะคะ โอเค นี่ก็คือกิจกรรมทั้งหมดของวันนี้นะคะ ที่ทางเกมได้เพิ่มเข้ามานะคะ ถ้าใครสนใจเกมนี้ มิโซจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ตอนนี้มิโซขอตัวไปก่อนค่ะ โตมานาโย อันยองจ้า